เดียวกันเมื่อเวลา 18 นาฬิกานะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงการที่ทำผิดแล้วก็ได้มีการขอโทษอย่างชัดเจนนะครับ และตอนนี้เราก็ได้มีการเปิดสายแล้วนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของที่เปิดสายก็ปรากฏอยู่ที่เวทีแล้วพร้อมกับวิธีการ SMS ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคนไทยนะครับ สวัสดีครับคุณคนไทยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
ผมเพิ่งเข้ารายการมาก็ไม่ทราบว่าผม ท่านอะไรไม่ทราบครับผมต้องขอแสดงความ
ผมชื่อขจรศักดิ์ครับ
อะไรนะครับ
ผมขจรศักดิ์ครับ
ครับขจรศักดิ์
ครับ
แผ่วไปหน่อยนะครับเสียงแผ่วไปนิดนึงนะครับถ้าผมพูดไปแล้วทีนี้ผมไม่ได้ฟังคุณก็ต้องขออภัยเอ๊ะคุณประจักษ์หายไปไหนครับคิดถึง
<laughs> ไม่ทราบครับ เอาถือว่าวันนี้ติดธุระแล้วกัน
ไหน
วันนี้ติดธุระด่วนนะครับ ติดธุระด่วนจริง
ไป คิดถึงฝากความคิดถึงถึงคุณประจักษ์ด้วยครับเพราะว่าคุณประจักษ์ก็ จัดรายการได้น่ารักครับ
ๆ ครับผม
ครับแล้วก็คือเรื่องนี้ครับอันที่จริงนี่แหละครับมันเป็น ผมขอเข้าสู่เรื่องเลยนะครับ
ครับเชิญครับ
ครับเพื่อประหยัดเวลาให้คนอื่นได้เข้าบ้าง ครับคือ เรื่องที่เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดความวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้นี่แหละคือผลผลิตของรัฐธรรมนูญ50ครับ ถูกออกแบบไว้ให้เกิดความวุ่นวายถูกออกแบบไว้ให้
ครับ
คน ฝั่งหนึ่งเล่นได้แต่อีกฝั่งหนึ่งเล่นไม่ได้ แม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ยังขยายวงอำนาจให้กับตัวเอง มันเป็นเรื่องที่น่า ยังไงล่ะ ดูไปแล้วมันน่าสมเพชนะผมขอพูดอย่างนี้นะต้องขออภัย นะครับอย่างคุณสุเทพเนี่ย มาพูดถึงคุณสุเทพเนี่ย ผมว่าคุณสุเทพมีดีอะไร ตัวในตัวคุณสุเทพที่มาเป็นผู้นำม็อบนี่ ใช่ไหมครับ เริ่มเป็นสสก็ปี 2522 รวมทั้งหมดเขาเป็นสสมา30 กว่าปีเขามีเงินและมีทรัพย์สินพันกว่าล้านน่ะเขารวยได้ยังไงนะครับความดีของเขาก็คืออย่างอะไรบ้างอ่ะโรงพัก396แห่งสร้างไม่เสร็จสปก 4.01 ฮุบเขาแพงอย่างเงี้ยเบื้องหลังเขาเข้าแถว ซื้อน้ำมันพืชเนี่ยดีมากนะครับของเขาหรือยังไงผมก็ไม่รู้คนอื่นเขามองอะนะ ก็เสมือนคนครูถ้ามีครูหรือมีคนสอนคนเนี่ยถ้าเป็นคนขี้เมาแล้วมาสอนคนอื่นบอกว่าอย่าเมานะ อย่าเสพยาบ้าอย่าไปทะเลาะวิวาทคนอื่นนะแต่ตัวเองเมาทุกวันแล้วมาสอนคนอื่นมันน่าเชื่อถือไหมอันนี้น่าคิดนะครับ
ครับ
เอามาเรื่องมัสยิดนี่ครับมาเรื่องปิดมัสยิดคนใต้คิดยังไง ผมว่านี่แหละเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าตบหน้าและลูบหัว ไม่ใช่ตบหัวและลูบหลังนะครับอันนี้เขาเรียกว่าตบหน้าและลูบหัว
ครับ
คิดยังไงครับผมว่า คิดว่าดีครับเพราะอะไรครับเพราะผมคิดว่าคนใต้ส่วนใหญ่นะบูชาพรรคประชาธิปัตย์ ผิดเป็นถูก ไม่รู้ ว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดผมก็ไม่รู้นะ เขาถูกจูงได้ง่าย ถ้าทำตามพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่ารักประเทศทำดีเป็นม็อบคนดีเป็นม็อบมีความรู้เนี่ยเขาจะมักจะเป็นอย่างเงี้ยแล้ว ดูจากพฤติกรรมเขาสิครับเถื่อนถอยบุกปิดโน่นปิดนี่ถ้าถูกตำหนิพอ สังคมออกมาดูด่าว่ากล่าวก็บอกว่าเป็นม็อบปลอมไม่ใช่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าโยนผิดให้คนอื่นไงครับเขาเรียกว่า
ครับ อืม
เอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นนี่แหละครับเป็นวิธีการ
ครับ
ที่เถื่อนถอยของพรรคประชาธิปัตย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อืม ครับขอบคุณครับเอาละครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับตอนนี้สายต่อไปมารอแล้วนะครับสวัสดีครับคุณอับดุลรอชิดครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอับดุลครับ สวัสดีครับคุณอับดุลรอชิดอยู่ในสายแล้ว
ครับสวัสดีครับผมจากจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
จาก ผมอิสลามนะครับ
ครับ เชิญครับ
ในฐานะที่ผมเป็นมุสลิมคนหนึ่งนะครับ ครับผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับที่กกปปสเข้าไปปิดล้อมมัสยิดนะครับ เพราะว่าคนอิสลามเขาจะรู้สึกยังไงคนภาคใต้รู้สึกไม่ดีเลยครับกปปสที่เขาไปบุกรุกมัสยิดนะครับ ยังมีคนเมาคนไปยิงขึ้นฟ้าอะไรอีกเขาจะไปทำศาสนกิจนะครับ
ครับ
แต่ก็ว่าเป็นคนพุทธนะคนเป็นอิสลามไปทำอะไรแบบนี้เขาจะรับได้นะครับผมในฐานะเป็นอิสลามผมรับไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
แต่ก่อนผมเห็นกปปสนี่ดีทุกอย่างนะครับแต่ว่าณวันนี้คนอิสลาม ทุกคนน่าจะทุกคนภาคใต้นี่รู้สึกไม่ดีทั้งหมดเลย แล้วก็ไปเอาคนมุสลิมไปขึ้นบนเวทีไปพูดว่าขอโทษขอโทษมันไม่ใช่นะไม่พอนะครับกับการกระทำของนายสุเทพนะครับ
อืม ต้องการให้ทำอะไรอีกครับถ้าไม่พอต้องการให้ทำอะไรอีก
ผมคิดว่านะครับ ในฐานะที่ผมเป็นอิสลามนะครับ
ครับ
สุเทพนั้นต้องไปที่สำนักจุฬานะครับประกาศคนอิสลามนี้เป็นเรื่องร่างเดียวกันคนอิสลามทั่วโลกนี่เป็นเรื่องร่างเดียวกัน แล้วแค่มาขอโทษก็แบบนี้บอกว่าให้อภัยไม่ได้นะครับ
ครับ หมายถึงว่าไม่ ยังไงก็อภัยไม่ได้ใช่ไหม
สำหรับตัวผมนะครับอิสลามถ้าเกิดเขารู้ศาสนาดีเขารู้ฮะดีษจากพระอัลลอฮ์ดีนะ
ครับ อืม
คนแบบนี้มันต้องประจานนะครับ
สมมุติว่าเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่ว่ากปปสมีหลายหน่วยงานเยอะมากเนี่ย
ไม่เขาไม่ใช่เขาเป็นคนทำแต่ว่าเขาคืออะไรเขาคือใครเขาคือเลขาธิการกปปสเขาบริหารทุกคนในกปปสใช่ไหมครับ
ครับ อืมครับ
เขาต้องรับผิดชอบนะครับ
ครับ
เขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำถ้าเกิดว่าสุเทพมาภาคใต้นี่ผมว่าสุเทพไม่กลับที่สุราษฎร์แน่นอนนะครับทำแบบนี้ขอบคุณครับ
หมายถึงว่ารับผิดชอบด้วยการขอโทษ รับผิดชอบด้วยการขอโทษไม่พอใช่ไหมครับ อืมครับผมขอบคุณนะครับ ก็สำหรับ ผู้ที่โทรศัพท์เข้ามาสายล่าสุดนี้ก็คือบอกว่า ขอโทษอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ ไปพบกับคนต่อไปนะครับสายต่อไปคุณสุเทพนะครับคุณสุเทพสวัสดีครับ
เออ ผมพูดได้ยังครับ
ครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับคุณสุเทพครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมก็มีความเห็นเหมือนกันแต่พวกนี้มันไม่มีการรู้สึกสำนึกอะไรหรอก
เชิญครับ
มันถือว่ามันใหญ่มันโตมันมีอำนาจอะไรมันใหญ่โตมาจากไหน ไม่ว่าสถานที่ของศาสนาต่างๆอะไรนั้นจะทำมันก็ทำความรู้สึกมันไม่มีความรู้สึกมันไม่มีนะผมว่า ไอ้พวกนี้มันใช้ไม่ได้คนแบบนี้
ครับ
คนแบบนี้ใช้ไม่ได้ เมื่อไหร่จะนรกจะเอาไปลงนรกสักทีก็ไม่รู้
อืม
จริงๆนะ
ครับ
ผมนี่อยากจะเอาไอ้ นั่นไปต่อกระบาลมันไปอย่างนี้เนี่ย จริง แค่นี้แหละครับนะ ใจเหลือเกินอ่ะเป็นมุสลิมเหมือนกัน
คุณสุเทพอยู่จังหวัดอะไรครับ
ที่จังหวัดระยองครับ
อยู่ระยองนะครับ
ครับ
ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อึดอัดใจเหลือเกิน มันทำแบบนี้มันไม่นับถือศาสนาอะไรมันเป็นคนไม่มีศาสนาแบบนี้
ครับ
ครับ
ครับ ขอบ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสายต่อไปนะครับมาจากการ คุณคนเมืองกาญนะครับสวัสดีครับคนเมืองกาญครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ ครับเชิญเลยครับ
ดิฉันขอแสดงความคิดเห็นนะคะ
ครับ
ดิฉันเห็นว่าคนเราน่ะมันร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหมคะต่างคนก็ต่างนิสัยก็คนเราไม่ใช่จะดีทุกคนชั่วทุกคน
ครับ
แต่ศาสนาในฐานะที่ฉันนับถือศาสนาพุทธดิฉันให้เกียรติทุกศาสนาดิฉันอยากจะบอกว่า
ครับ
บางทีอ่ะ คนกลางก็ไม่รู้จริงหรือไม่จริงเขาก็พูดไปบางคนทางนู้นก็พูดจริงไม่จริงก็พูดกันไปบางคนก็ไม่ถูกกันก็ให้ร้ายแก่กันแต่ดิฉันคิดว่าคนเราในเมื่ออยู่ในประเทศเดียวกันแล้วก็ต้องให้อภัยให้กันถ้าเขาสำนึกแล้วก็ควรจะอภัยให้กันดิฉันอยากจะบอกว่าเมื่อครั้งเสื้อแดงเนี่ย ก็ไปทำร้ายคนมุสลิมภาคใต้ ทักษิณชินวัตรหรือยิ่งลักษณ์ก็ไม่เห็นเคยแสดงความเสียใจหรือขอโทษ
ครับ
ใช่ไหมคะนี่คุณสุเทพเขาก็รีบขอโทษเลยก็น่าจะอภัยให้เขายังจะเอาอะไรกันอีกดิฉันก็อยากจะรู้ใช่ค่ะ
การขอโทษของคุณสุเทพแค่นี้พอไหมครับหรือว่าต้องการ
ดิฉันก็ว่าพอนะคะเพราะเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมก็ขอให้บอกเขาก็จะทำให้ทันทีเขาก็ไม่ว่าค่ะคุณสุเทพก็ยินดีนะคะ
ครับ
เมื่อครั้งปี53 ที่เสื้อแดงอยู่ราชประสงค์
ครับ
คุณก็คงเคยได้ดูคลิปนะคะ
ครับ
เสื้อแดงเขาก็ไปทำลายมัสยิดที่กรุงเทพเหมือนกันก็ไม่เห็นมีใครจะโวยวายขนาดนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับอ้าวมีความคิดเห็นที่ต่างกันออกมาแล้วนะครับตอนนี้ไปพบกับคุณกมลนะครับสวัสดีครับคุณกมลครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณกมลจากจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่เลยนะครับเชิญครับ
ดิฉันคนศาสนาพุทธนะคะแต่ขอแสดงความคิดเห็นว่าศาสนาพุทธหรือคริสต์หรืออิสลาม
ครับ
ศาสนาต่างๆพระเจ้าเขาสอนให้เป็นคนดีนะคะ
ครับ
แต่ที่ม็อบ ของประชาธิปัตย์ทำแบบนี้ ขอตำหนิว่า ชั่ว จนไม่รู้จะตำหนิว่ายังไง
ครับ อืม
ชี้นิ้วด่าคนอื่นแต่สามนิ้วเข้าหาตัวเอง
ครับ
นะคะ อะไรก็ ประกาศว่าเป็นของรัฐบาลทำ แต่ทำไมเขาไม่ดูตัวเขามั่งว่าเขาทำอะไร
ครับ
เขาผิดหรือทำถูก สวรรค์คงลงโทษเขาอะค่ะสักวันหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับจากเชียงใหม่นะครับ ไปพบกับสายต่อไปคุณแพรวาคุณแพรวาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแพรวาจากจังหวัดไหนครับ
โทรจากจังหวัดน่านค่ะ
จังหวัดน่านกับความคิดเห็นเรื่องของกปปสไปปิดโรงเรียนในมัสยิดใต้มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ค่ะ เสียงคุณรู้สึกขาดขาดหายหายนะคะ
ครับ
เสียงดิฉันชัดไหมคะ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
ค่ะเริ่มชัดขึ้นแล้วค่ะ
ครับกรณีกปปสไปปิดมัสยิดที่ตรัง มีความคิดเห็นยังไงครับ
ค่ะเสียงคุณขาดหายนะคะดิฉันขออนุญาตพูดเลยดีกว่านะคะ
ได้เลยครับเชิญครับ
ในฐานะที่ดิฉันก็ ให้เกียรติทุกศาสนานะคะ
ครับ
ทุกคนมีสิทธิ์ ศรัทธาในศาสนาของตัวเองแล้วก็ ศรัทธาในสิ่งที่เราศรัทธา เหมือนทุกคนนะคะ บางคนก็ศรัทธา คุณสุเทพบางคนก็ศรัทธาคุณทักษิณนะคะ
ครับ
แล้วการเลือกที่จะศรัทธาไม่จำเป็นต้องยัดเยียดความผิดให้คนอื่นนะคะ
กับกรณีนี้คิดยังไงครับ
ถ้าคนไหนผิดก็ว่าไปตามผิดคนส่วนมากบอกว่าผิดเราก็ต้องยอมรับว่านั่นคือความผิดนะคะ
และกรณีนี้ผิด ครับ
ถ้าเกิดเถียงข้างๆครูแล้วก็มาเหมือนกับถ้าดิฉันจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องผิดให้มากๆมันก็ไม่ใช่เราก็ต้องฟังทุกคนต้องรู้จักคำว่าให้อภัย แล้วก็
กำลังจะบอกว่าคุณสุเทพหรือว่ากปปสเขาก็ ขอเขาก็รู้แล้วรู้ความผิดแล้วใช่ไหม
ดิ ฉันไม่ได้บอกว่าคุณสุเทพไม่ผิดนะคะคุณสุเทพอยู่ในสถานะที่เป็นผู้นำคุณสุเทพ
อ๋อ
ไม่รับผิดชอบตรงจุดนี้ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ให้สมกับสิ่งที่คนใต้บังคับบัญชาไปทำนะคะ
อืม
เพราะว่าการที่คุณสุเทพขึ้นเวทีพูด อะไรหลายสิ่งหลายอย่างยัดเยียดความผิดให้คนโน้นคนนี้นะคะ แล้วก็ใส่ความคนอื่นฝั่งตรงข้ามตัวเองจนมวลชนน่ะ เกลียดฝั่งตรงข้ามชนิดที่ว่าเฮ้ยเห็นคนแบบพูดแนวทางไปทางเสื้อแดงเรียกควายแดงอย่างเงี้ยนี่ก็แสดงว่าเป็น อะไรที่ใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะคะเหมือนเช่นดิฉันเนี่ยออกความคิดเห็นดิฉันตำหนิคนที่ มีโอกาสเข้าถึงข่าวเข้าถึงการสื่อสารที่น่าจะรู้ว่าอะไรผิดชอบ ชั่วดีอะค่ะ
ครับ
แต่กลับกลายเป็นว่าอ๋อรู้เลยอีนี่มันต้องควายแดงอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ละเพราะว่า ถ้าคนคนหนึ่งไปว่าคนหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
มันก็ไปบอกว่าเอ้ยศาสนานู้นไม่ดีศาสนานี้ไม่ดีมันก็ไม่ใช่ละทุกคนต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม แต่
มันดิฉันเนี่ยมองคุณก็เป็นคนดิฉันก็เป็นคนนะคะ
ในความรู้สึกของ กปปส
เราต้องให้เกียรติเท่ากัน
เขาไม่ได้บอกว่าศาสนาไม่ดีหรือศาสนาเพียงแต่ว่าการกระทำของกปปสที่ตรังไปทำเกินกว่าเหตุเนี่ย
นะคะ ในความคิดส่วนตัวดิฉันนะคะ
ครับ
ไม่ได้รวมกับใครเลยดิฉันว่ามันเป็นความผิดที่หนักหนาสาหัสพอสมควรค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าเขาทำศาสนกิจอยู่แล้วคนอิสลามเขาเคร่งครัดนะคะ
ครับ
เขาเคร่งครัดมากอิสลามคือสันตินะคะ
ครับ
คำว่าสันติแล้วอยู่ดีๆไปปิดไปละเมิดสิทธิ์ของเขา
อืม
ถ้าจะมาบอกว่ากราบขอโทษ แล้วไม่มีทำเป็นลายลักษณ์อักษรทำให้เป็นพิธีการ
ครับ
ใช้ไม่ได้ค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดว่ามีลายลักษณ์อักษรก็ถือว่าจบเรื่องกันได้ถ้า
ก็ดิฉันไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจบได้หรือไม่ได้เพราะว่าพี่น้องอิสลามจะเป็นคนตัดสินใจค่ะ
ขอโทษด้วยจากใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับอืมครับ
ดิฉันเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นดิฉันควรจะทำแบบนั้น
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ฝากเอาไว้นิดนึงเพราะว่าแฟนคลับรายการบางคนก็ รู้สึกว่า จะมองสื่อไปในทางทิศเดียวไม่กว้างพอนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยดิฉันก็มีเพื่อนๆที่อยู่ในกปปส.เหมือนกัน
ครับ โอ้ครับ
ฝากเอาไว้อีกนิดนึงคือดิฉัน ชื่นชมในแนวทางของคนเสื้อแดงทั้งๆที่ดิฉันเคยไปมาทุกเวทีในการประชุมนุมนะคะ
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อว่าดิฉันได้และดิฉันก็ให้เกียรติเพื่อนเหมือนกับเพื่อนเป็น ข้าราชการไปเป่านกหวีด
ครับ
ดิฉันฝาก